โตมันสิคือจังปลาไหลหน่อยนะครับพี่น้อง โตคือปลาไหลหน่อยคักคัก กำลังกำลังเข้านะครับ กำลังไหลเข้าเรื่อยๆพี่น้องเห็นบ่ วิธีการจับนะครับพี่น้องผม อันนี้เป็น แมงงอนน้ำพี่น้องผมอาจจะบ่เคยได้ยินบ่เคยหูกันหลายๆคนนะครับพี่น้อง มันสิเป็นโตแบบนี้นะครับเงียง เงียงมันสิยาวนะครับพี่น้องโตน้อยๆเบิ่ง เบิ่งเงียงเพิ่นนะครับ แบบยาวนะครับพี่น้องพุ่นนะ เงียงเพิ่นยาว ตอดเจ็บซ้ำกันกับแมงงอดนะครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมสวัสดีบรรยากาศรอบยามกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเลาะปลาอีกคือเก่านะครับพี่น้องผม มาเบิ่งมาเอาปลาเอียดครับพี่น้องผมนี่สังเกตพี่น้องพาพี่น้องเบิ่ง ครับผม นี่เป็นปลาตัวสีชมพูนั่นพี่น้อง เดี๋ยวจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งกันเลย อึบอึบอึบอุ้ย จับบ่อยู่ โอ้ยจับบ่อยู่ นี่พี่น้องผม เต็มในหลืบเลยนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการจานวูที่พาพี่พาน้องเอานะครับ เบิ่งกันชัดๆเลยครับ
โอ้แปลกหลายเลย
ฮะ หลายอีหลีพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับพี่น้อง เอา นี่พี่น้องผม ฮะ แนวเฮาสิใส่นะครับพี่น้องเป็นเป็นกระสอบนะครับพี่น้องผม แต่ว่าเฮาต้องพับปากมันลงจักหน่อย จักเครื่องละพี่น้องผมพับปากลงจักเครื่องหนึ่ง มันยาวโพด อย่าไปบายมันไหมล่ะ มันก็บ่ขึ้นมาหาข่อยเด้อเนาะมันเจ้าไปลัดมันอยู่หั่น เดี๋ยวจังถ้าเบิ่งโตมันพี่น้องกัน เดี๋ยวสิจานวูสิจัดการนะครับ วิธีหาอยากหากินครับพี่น้องผม นี่พี่น้องผม สังเกตวิธีเอานะครับ มันสิไต่เข้าไปในกระสอบนะครับพี่น้องผม โตมันสิคือจังปลาไหลหน่อยนะครับพี่น้อง โตคือปลาไหลหน่อยคักคัก กำลังกำลังเข้านะครับ กำลังไหลเข้าเรื่อยๆพี่น้องเห็นบ่ วิธีการจับนะครับพี่น้องผม คน อู้ลังเข้าบักอย่างคักเลยพี่น้องผม โตม้วนออกมาก็มีเอ้าแล่นเข้าไปแล้วบักหลายเลย เอา พี่น้องวิธีง่ายๆนะครับเอาเอาขึ้นเบิ่งนะครับ เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่ามันเป็นตัวแนวใด อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับผมตัวปลาอีดนะครับพี่น้อง ตัวเพิ่นสิเป็นตัวแบบนี้ตัวน้อยๆ ตัวคือปลาไหลคักๆเอาเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผม ตัวคือปลาไหลหน่อยเลยนะครับ เดี๋ยวไปล้างลงหัน นี่ครับพี่น้องเอา เอาเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเทเทใส่ เมนูเด็ดครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปจัดเมนูกันเลยมื้อเช้านะครับพี่น้อง เอาขออนุญาตตักนะครับพี่น้องผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งรวบรวมผลการผลงานนะครับบ่เว้าหลายยายห่างบ่ไทยโดนดอกพี่น้อง เอาจังพบพอตอนรวบรวมผลงานครับผม ลุยครับ ครับพี่น้องผมเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าเจ็บเอว เอาบ่ไหวแล้วนะครับพี่น้องนี่เนี่ย ผลการผลงานพี่น้องผม นี่ครับ เป็นปลาปลาเอียดนะครับพี่น้องผม ได้มากก็ คือสิแม่นแล้วง่ายอยู่นะครับ ในเมืองโตเพิ่น โตโตคือปลาไหลนะครับพี่น้องผม โตคือปลาไหลคักคัก นี่ครับ โตเพิ่นสิคือปลาไหลนี่แหละ ประเภทเป็นอาหารนะครับพี่น้องผม ไปหมกครับพี่น้อง ไปหมกไปอุ แบบ ให้เทคขึ้นมาแน่จักหน่อยพี่น้องผม ทอดกรอบเด้อพี่น้องเมนูนี่บักสุดยอดนะครับห้วย ผง นัวจักหน่อย อันนี้เป็น แมงงอนน้ำพี่น้องผมอาจจะบ่เคยได้ยินบ่เคยหูกันหลายๆคนนะครับพี่น้อง นี่คือแมงงอดน้ำนะครับมันสิมันสิเป็นปลาชนิดหนึ่งล่ะ เอากล่องมาซูมให้จัง นี่ครับพี่น้องผม มันสิเป็นโตแบบนี้นะครับเงียง เงียงมันสิยาวนะครับพี่น้องโตน้อยๆเบิ่ง เบิ่งเงียงเพิ่นนะครับ แบบยาวนะครับพี่น้องเพิ่นนะ เงียงเพิ่นยาว ตอดเจ็บซ้ำกันกับแมงงอดนะครับพี่น้องผม อันนี้มีแต่บักแม่ไข่ล้วนๆเลย โตคือปลาซ็อกเกอร์นะครับพี่น้องผมแต่ว่า เงียงยาวแล้วก็ตอดปวดนะครับพี่น้อง โตน้อยๆนะครับพี่น้องซ้ำหัวเข็ดยี่โมนี่แหละ เอาพี่น้องถือว่าพ่อได้อยากได้กินนะครับสำหรับ หาอยู่หากินนะครับพี่น้องผม วิถีชีวิต ของจารย์วูพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินไป หาเช้ากินแลงหาแลงกินเช้าครับพี่น้องผม เอาพี่น้องถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง จังพบจังพ้อกันไหมพี่น้องผมอายุมั่นขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่โขสู่คนครับพี่น้องผม มักกดไลค์ถึกใจกดแชร์ครับพี่น้องที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามกดมักกะลงไว้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องผมช่องน้อยๆสิคอยพัฒนาสวัสดีครับพี่น้องผม แก้วครับ